สมดุลมันจะมีอยู่2แบบ
ค่ะ
แบบที่1ก็คือแถวหน้า1หน้า2หน้า3หน้า4 นะ
แล้วเครื่องที่มึงง่ายกว่าเดิม
สมดุลต่อการเลื่อน คือมันไม่ไปทางซ้ายไม่ไปทางขวาไม่ขึ้นบนไม่ลงล่าง นะเอางี้สมดุลก็คือนิ่งอ่ะ แต่นิ่งมันมี2แบบนิ่งแบบไม่ไปทางซ้ายขวาไม่บนไม่ล่างกับอีกแบบหนึ่งคือของมันหมุนได้ อย่างเช่นโมบายอ่ะ โมบายหรือไม้แขวนเสื้อก็ได้ไม้แขวนเสื้อเวลาเราตากไว้ที่ราวอ่ะถ้าเราไปโดนมันหน่อยนึงมันก็จะเอียงไปเอียงมาถูกไหมแต่ถ้ามันอยู่เฉยๆมันอย่างนั้นเขาจะเรียกว่าสมดุลต่อการหมุน โอเค ทีนี้ถ้าสมดุลต่อการเลื่อนเนี่ยถ้านึกถึงตอนที่เราเรียนเรื่องวิทย์ม.3 เนี่ยหรือวิทย์ม.ต้นแล้วกันนะ ถ้าสมมติเรามีกล่องอยู่
อีกไม่นานเวลาก็จะถึง
มีกล่องอยู่ใบหนึ่ง ถ้ามีกล่องอยู่ใบหนึ่งเนี่ยเสร็จแล้ว มีคนลากไปทางเนี้ย นะ ลากไปทางขวาอีกคนหนึ่งลากไปทางซ้าย ไอ้ตัวลูกศรแทนขนาดของแรงถูกไหม กูถามเนี่ยกล่องใบเนี้ย มันจะอยู่นิ่งไหม
ไม่
ไม่เดี๋ยวต้องมาทางขวาแน่ๆถูกปะ
ไม่
ไอ้อย่างเงี้ยบทเนี้ยมันจะไม่เกี่ยวข้องกับการลักษณะนี้ ถ้าบทนี้คือ มันจะต้องนิ่งถูกไหมทำไงให้นิ่งอย่างนี้นิ่งป่ะ
ไม่
แล้วถ้าอย่างเงี้ยนิ่งไหม
ไม่
ไม่
ไม่มันต้องออกแรงเท่าๆกันถูกไหม
เท่ากัน
ใช่
ถ้าอย่างเงี้ยไอ้ลักษณะอย่างเงี้ยถ้าเขียนยังไม่เป็นสัญลักษณ์อะไรมากนะครูก็จะบอกว่าแรง ที่ดึงไปทางซ้ายกับแรงที่ดึงไปทางขวา ถ้ามันจะสมดุล หรือมันนิ่งอ่ะสมดุลต่อการเลื่อนอ่ะสองอันนี้ต้องเป็นยังไงกัน
เท่ากัน
ต้องเท่ากันอย่างเงี้ย ฉะนั้นหลักการสมดุลต่อการเลื่อนมีแค่นี้แหละแรงซ้ายต้องเท่ากับแรงขวา หรือเป็นวัตถุ แล้ววัตถุนี้มันก็ต้องมีน้ำหนักลงข้างล่างถูกไหม อย่างเงี้ย ไอ้ตัวนี้คือน้ำหนักนะ น้ำหนักใช้สัญลักษณ์ mg แทนน้ำหนักถ้าสมมติน้ำหนักมันมีขนาดประมาณเนี้ย แต่เราออกแรงดึงขึ้นข้างบนแค่เนี้ย ถามว่าวัตถุมันจะขึ้นไหม
ไม่
มันก็ต้องลงถูกไหมถ้าสมมติว่ามันอยู่ประมาณชั้น2ชั้น3เนี้ย นะ ออกแรงดึงเชือกจะยกขึ้นข้างบนอ้าวถ้าออกอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันไม่ไปขึ้นข้างบนแน่ๆมันลงข้างล่างชัวร์ๆถ้าเราอยากให้มันขึ้นข้างบน เราต้องออกแรงเป็นยังไง
เพิ่มขึ้น
ก็ต้องออกแรงเยอะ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 กว่าตัวนี้ถูกไหม อย่างเงี้ย โอเคเงี้ยขึ้นข้างบนชัวร์ๆแต่ถ้าเราอยากให้มันอยู่เฉยๆทำไงอ่ะ
ก็ให้เท่ากัน
ก็เท่ากันนี่ไงไอ้ตัวแรงที่เราออกตรงเนี้ย โอเคอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้มันอยู่นิ่งก็แสดงว่าแรงขึ้นข้างบนแรงที่ดึงขึ้นข้างบนกับแรงที่ดึงลงข้างล่างถ้าอยากให้มันนิ่งต้องทำไง มันก็ต้องเท่ากัน โอเคเนาะ ซึ่ง ลักษณะการเท่ากันของแรงเนี้ยเขาจะใช้สัญลักษณ์ เรียกรวมๆนะคือ แรงลัพธ์ต้อง ศูนย์ แรงลัพธ์คือต้องมีแรงมากกว่าหนึ่งแรงถูกป่ะถึงจะเรียกแรงลัพธ์แล้วแรงลัพธ์มันก็คือได้มายังไงได้มาจากการ รวมแรง รวมแรงทุกตัวแล้วมันต้องเป็นศูนย์ แต่รวมเป็นแบบไหนรวมแบบเวกเตอร์นะ ไม่ใช่รวมบวกลบธรรมดานะ ซึ่งสัญลักษณ์เนี่ย สมดุลต่อการเลื่อนเนี่ยเวลาเกิดอย่างนั้นน่ะ แนวคิดในการคำนวณบรรทัดแรกมันคือ นี่ไง นี่แหละ เนี่ยถ้าเจออย่างนี้แสดงว่าแรงลัพธ์มันเป็นศูนย์ ฉะนั้นเริ่มต้นเกี่ยวข้องกับเรื่องสมดุลแบบที่หนึ่งก็คือเราจะต้องสนใจเรื่องแรง ของเหตุการณ์ที่เขาระบุมาก่อน อ่ะโอเค เรามาดูโจทย์ ไอตัว สี่เหลี่ยมตรงเนี้ย ไอสี่เหลี่ยมนั้นคือกรอบรูปนะ ไม่ใช่กล่องนะ
ค่ะ
เป็นกรอบรูปข้างในก็มีรูปอะไรนั่นแหละ แล้วก็เวลาเขาจะแขวนรูปเขาก็ต้องมีเชือกอยู่สองเส้น
อืม
นะผูกทางซ้ายทางขวาแล้วก็แขวนตรงกลางให้มันห้อยอย่างนี้แหละ เขาบอกว่า แขวนรูปมวล1กิโลกรัม ถ้าแขวนรูปมวล1กิโลกรัมอ่ะแสดงว่าน้ำหนักที่มันทิ้งลงมาของกรอบรูปอ่ะมันกี่นิวตัน1กิโลกรัมมันคือมวล 1กิโลกรัม ถ้าคิดเป็นน้ำหนัก น้ำหนักเป็นกี่นิวตัน หรือหมดแล้ว
ลืม
ไม่เป็นไร น้ำหนักจะใช้ W แทนว่าน้ำหนักก็ได้แต่ในการคำนวณนี่ไงเขาเขียนว่า mg ถูกป่ะ m คืออะไรเอ่ย
M คือ
m คือ
มวล
มวล m คือมวล
อ๋อ G ก็คือกรัม
มันจะมี2อย่างนะตัวหนังสือภาษาอังกฤษจะมี2อย่างคือ1เป็นตัวแทนปริมาณ
อืม
2เป็นหน่วย
อืม
แต่ตัวถ้าเป็นสูตรเนี่ยมันจะเป็นปริมาณ
หน่วย อ่ะปริมาณ อ๋อโอเค
หน่วยนี่น้ำหนักหน่วยจะเป็นนิวตัน
อ๋อ
นี่ไอ้ตัว2ตัวนี้คือปริมาณนะ มวลก็คือปริมาณซึ่ง ตัวแทนของมวลคือ m ส่วน g อ่ะ
อืม
g มันคือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงซึ่งมีค่า คิดโอเคง่ายคือ10แล้วพอมันเป็นความเร่งหน่วยก็เป็นความเร่งไง มวล1กิโลกรัม ถ้าอย่างนั้นน้ำหนักเนี่ยก็คือมวลก็คือ1กิโลกรัม g ก็คือ10พอคูณกันเสร็จก็คือ10นิวตัน ไอ้น้ำหนักที่ลงข้างล่างคือ10นิวตันทีนี้อันนี้เราดู เชือกเนี่ยทนแรงดึงได้สูงสุด8นิวตัน ความหมายก็คือ ไอ้ตัวเนี้ย ทนได้8นิวตันแต่ไม่จำเป็นว่าแรงดึงเชือกนี้ต้อง8นิวตันนะ เหมือนเราทำงานเราทำการบ้านสมมติเราทำการบ้านได้นานสุดใน2ชั่วโมง นานสุด2ชั่วโมงเกิน2ชั่วโมงไม่ไหวแล้วปวดหัวแล้ว แต่ปกติแล้วเราทำการบ้านครั้งละ2ชั่วโมงเลยปะ ก็ไม่ใช่บางทีง่ายๆบางที10นาทีก็เสร็จถูกปะ นั่นคือความสามารถสูงสุดที่เราจะทำได้คือทำการบ้าน2ชั่วโมง แต่บางทีเราไม่จำเป็นต้องทำ2ชั่วโมงไงบางทีเราก็ทำ10นาทีก็ได้บางทีก็ทำครึ่งชั่วโมงบางทีก็ทำชั่วโมงครึ่งก็ได้อันนี้เหมือนกัน โอเคอันนี้คือค่าสูงสุดแล้วถามว่าจากกรณีเนี่ย ปกติเขาจะถามนี้แหละบอกว่าเฮ้ยถ้าเอาเชือกมาแขวนลักษณะอย่างนี้นะทำมุม45องศาเนี่ยแล้วก็กรอบรูปเนี่ยมันหนักอยู่10นิวตันเนี่ยเฮ้ยแล้วแรงที่อยู่ในเส้นเชือกมันจะเป็นกี่นิวตัน โอเค ก็แสดงว่าไอ้ข้อ2เนี่ยจะมีการคิดอยู่3ครั้ง เวลาเราคิดอ่ะปกติเราจะคิดในแกน x คือแนวนอน แกน y คือแนวตั้งอะไรก็ตามที่ไม่ได้อยู่ในแนวแกน x แกน y เราจะต้องแตกแรงเขา โอเคฉะนั้นในตัว แรงดึงเชือก T เนี่ย ให้เป็น T ธรรมดา ถ้าเป็น T ธรรมดาเดี๋ยวเราแตกแรงขึ้นไปแบบนี้ ไอ้ตัวเนี้ย มันอยู่ไกลจากมุมถูกไหมถ้าอยู่ไกลจากมุมตรงนี้จะเป็น T sin 45ส่วนมาทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็น T cos 45อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นข้างบนก็จะเป็น T sin 45แล้วไอ้ข้างล่างก็จะมี T cos 45เขียนให้รู้เลยว่ามันมีทั้งสองตัวนะอันนี้ก็คือ cos 45คือตัวนี้ แล้วก็ T cos 45ก็คือตัวนี้ 1เวลาเราสนใจเหตุการณ์อะไรก็ตามเนี่ยที่มันมีแรงมาเกี่ยวข้องเนี่ยเราเขียนแรงทิศทางของแรงปกติของมันก่อน แล้วถ้าตัวไหนมันอยู่เฉียงๆให้แตกอยู่ในแกน x แกน y ซะ ในการแตกแรงคือเขาจะกำหนดมุมให้เนี่ย แรงที่เราแตกในที่อยู่ติดกับมุมเนี่ย เราต้องเอาตัวแรงมาก่อนนะ ตัวแรงที่เราจะแตกเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้แล้วก็กำหนดให้มันเป็น t ฉะนั้นแรงที่แตกก็ต้องเริ่มต้นที่ t พอเริ่มต้นที่ t เสร็จปุ๊บเนี่ยอยู่ติดกับมุมก็ต้องเกี่ยวข้องกับคอสมุมนั้น อีกตัวหนึ่งก็ต้องเกี่ยวข้องกับแรง t ก็ต้อง t มาก่อนแต่อยู่ตรงข้ามมุมต้องเป็นไซน์ของมุมนั้น โอเคแล้วทีนี้เราดูทีละแกนนะ ตรงนี้ครูเขียนไปเลยอันนี้อธิบายไปแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยแรงเนี่ยมีขนาด10 นิวตัน ครูบอกว่า ให้ดูทีละแกนแล้วอันนี้มันคือเรื่องของสมดุลถ้าสมดุลเกี่ยวข้องกับการไม่ขยับซ้ายไม่ขยับขวาไม่บนลงล่างเนี่ยเริ่มต้นไอ้นี้ มีสองแกนครูเขียนแบบนี้นะ แล้วก็ไอ้แรงตรงเนี้ย เป็นการรวมแรงของแนวแกน x ในแนวแกน x ก็คือแรงทางซ้าย ต้องเท่ากับแรงทางขวา ถูกปะ แล้วแรงทางซ้ายคือตัวไหนนี่ไงตัวนี้คือแรงทางซ้าย ซึ่งมันก็เท่ากันอยู่แล้ว นี่ไงนี่คือแรงทางขวาถูกไหม cos 45 cos 45 45ก็เท่ากันนี่ไงมันก็เหลือ t กับ t ถ้าสมมติเราไม่มั่นใจเนี่ยปกติเขาก็จะให้เป็น t 1 t 2อ่ะ t 1กับ t 2อันนี้ก็เป็น t 1 cos 45นี่ก็ t 2 cos 45แล้วพอมาเขียนเสร็จปุ๊บอ่ะปรากฏทั้งสองตัวเท่ากัน สำหรับรูปที่สองฝั่งมันสมมาตรกันอ่ะจริงๆไอ้ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นหรอก เพียงแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยอยากจะให้เห็นว่าอ๋อมันคิดสองแกนนะ แล้วถ้าเป็นกรณีของ ในแนวแกน y ล่ะ ก็ต้องว่าแรงขึ้น ก็ต้องเท่ากับแรงลง แรงขึ้นมีกี่แรง
แรงขึ้นแรงลง
มีสองแรงโอเคใช่ก็คือสองตัวนี้ถูกไหม
ใช่
จากนั้นก็เขียนไว้ก่อนt sin 45บวก t sin 45แล้วแรงลงมีกี่แรง
แรงเดียว
แรงลงมีแรงเดียวคือ10 นิวตันถูกไหมก็เขียนมาเลยว่า10 นิวตัน แต่ทีนี้สิ่งที่เหมือนกันมาบวกกันมันก็คือเอา2คูณเข้าไปเลยถูกปะก็กลายเป็น 2t แล้วก็ sin 45เท่ากับ10 sin 45มีค่าเท่าไหร่ รูท2ส่วน 2 เราต้องมีรูทด้วยฉะนั้น
ใช่ลืมรูเตอร์
sin 45กูก็เปลี่ยนเป็น รูท2ส่วน2ซะแล้วพวกนี้ก็คูณกันอยู่นี่ก็ตัด ฉะนั้นนี่ก็คือเอารูท2ไปหารฝั่งนู้น นี่ไง ก็ได้แรงตึงเชือกแล้วแต่ลักษณะนี้ไม่ work เราต้องคิดให้สุดทางนะ สุดทางนี้ก็กลายเป็น10 รูท2ส่วน2ตัดได้เป็น5 รูท 2ซึ่ง5 รูท 2เนี่ยรูท 2มันคือ 1.4 นะประมาณ 1.414 14 14อ่ะ คูณกับ5 5 4 20 5 1 5 5เป็น7 5 4 20 5 1 5 6 7แสดงว่ามันได้ประมาณ 7.07 นิวตัน แสดงว่าแรงตึงเชือกตัวเนี้ยรูปที่1อ่ะแรงตึงเชือกเนี่ย มันจะใช้อยู่ 7.07 นิวตัน ซึ่งยังใช้ได้อยู่เพราะแรงมันทนได้ถึง8 นิวตันถูกปะ อ๋อแบบ A อ่ะฉะนั้นแรงตึงเชือกแบบ A จะประมาณ7นิวตัน ไม่มีปัญหาเชือกไม่ขาด รูป2เนี่ยสิ่งที่มันไม่เหมือนรูปแรก องศาไม่เท่ากัน องศาไม่เท่ากันแต่อะไรทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลยถูกไหมเพียงแต่ต่างที่องศาแสดงว่ารูปที่2เนี่ย วิธีคิดเหมือนไอ้นี่เป๊ะเลย เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจาก
เปลี่ยนจาก 45 เป็น 30
45 เป็น 30 ถูกอ่ะลองคิดให้หน่อย
ก็ทีคูณหนึ่งได้แล้ว
เนี่ยก็คือเหมือนเดิมเมื่อกี้นะก็เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากไซน์ 45 เป็นไซน์ 30 ถูกไหม
อืม
แล้วก็ t ไซน์ 30 บวก t ไซน์ 30 มันก็จะกลายเป็น 2t ไซน์ 30 มันเหมือน x บวก x กลายเป็น 2x a บวก a ก็กลายเป็น 2a ฉะนั้นไอ้สิ่งที่เหมือนกันมาบวกกันก็เอา2คูณเข้าไปซะ แล้วก็ไซน์ 30 เราก็นับนิ้วแล้วเดี๋ยวเขียนนี้ ไซน์ 30 นับนิ้วแล้วว่ามันคือ1/2ก็ตัดนี่ไง ชั้นแรงตึงเชือกเท่ากับ10ถ้าอย่างนั้นถ้าจะทำเป็นรูปนี้ได้จริงๆเนี่ยแรงที่เกิดขึ้นในเส้นเชือกของรูป B เนี่ยมันต้องเป็น10 นิวตันนี่ ซึ่งถามว่า10 นิวตันนี่เป็นไงเชือกมันทนไม่ได้แล้วเพราะมันรับได้แค่8 นิวตันเองแสดงว่ารูปเนี่ย เป็นไปไม่ได้ รูป A ใช้ได้นะรูป A เป็นไปได้แล้วยิ่ง ถ้ามุมตรงนี้งอมากๆเนี่ยแรงที่อยู่ตรงเนี้ยมันจะต้องเยอะเยอะขึ้นกว่า10อีกสังเกตเอาง่ายๆเมื่อกี้ตรงเนี้ยแรงตึงเชือกประมาณ7ถูกไหม พอเราลดขนาดมุมให้แรงตึงเชือกมันต้อง10นี้เราลดขนาดมุมอีกแสดงว่าแรงตึงเชือกมันต้องมากกว่า10อันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะ ข้อ5เนี่ย ครูจะถามว่ามันมีแรงเกี่ยวข้องเนี่ยกี่แรง
แรงข้างล่าง
แรงข้างล่างก็คือตรง10กิโลถูกไหมอ่ะโอเคอันนี้อันนึงนะ
อืม แล้วก็
ถ้าอย่างนั้นเราเขียนเลย ถ้าอย่างนั้นตัวเนี้ยก็แรงตัวหนึ่งซึ่งมีขนาดเท่าไหร่ แรงนี้มีขนาดเท่าไหร่
10
10กิโลไม่ใช่10นิวตันคนละอันกันแรงต้องเป็นหน่วยเป็นนิวตัน เราจะคำนวณซิกมา F เท่ากับ 0
ครูบอกอยู่ว่าต้องเป็นนิวตัน
F นี่คือ แรงหน่วยเป็นนิวตัน
อืม อืม
เราต้องการแรงที่เป็นหน่วยเป็นนิวตันจะถามว่า ไอ้ที่มันลงข้างล่างอ่ะมันแรงใช่มันแรงเนื่องจากน้ำหนักถูกปะ
มึงยัง 10 กิโลอยู่
มันคือน้ำหนักอ่ะไอ้10กิโลนี่ไม่ใช่น้ำหนักนะ
โอ้1 กิโลร้อยเหรอ100 นิวตันเหรอ
ไอ้นี่ 10กิโลมันเป็นมวลในฟิสิกส์ในวิทยาศาสตร์อ่ะใช่น้ำหนักเนี่ยมันจะเท่ากับ100นิวตัน
ใช่ ใช่เพราะว่าเมื่อกี้นะ1 กิโลมันมีค่าเท่ากับ10 นิวตัน
อ้าวมีแรงตรงไหนอีก
มีแรง ไอ้ตรง5กับ5ไหมอะ
5กับ5แต่ไอ้ตรง5 5นี่ไม่ใช่แรง
ไม่ใช่แรงเหรอ
ไม่ใช่แรงแต่นี้เป็นคือความยาว
อ๋อ
เป็นความยาวของเส้นเชือก
อืม
นี่ไงเชือกเบามวลเชือกเบาคำว่าเชือกเบาไอ้ตรงเนี้ยมันบอกว่า ไม่คิดมวล ของเชือกเพราะถ้าคิดมวลของเชือกมันก็จะยุ่งกว่านี้อีก เขาเอาแค่ให้เรารู้หลักการ นะ ยาว10เมตร แล้วผูกเชือกสองฝั่งอ่ะแล้วเสร็จแล้วเราแขวนของไว้ตรงกลางเนี่ยไอ้เดี๋ยวเชือกมันก็ต้องห้อยอย่างเงี้ยถูกไหม แล้วก็บอกว่าเชือกยาว10เมตรนี่ไงเขาผูกวัตถุอยู่ตรงกลางไอ้อยู่ตรงกลางเลยแล้วไอ้ตรงนี้ก็5เมตรไอ้นี่ก็5เมตร แล้วมันก็จะห้อยลงมาข้างล่างตามปกติ ฉะนั้นก็จะมี แรง ที่เป็นแรงของเส้นเชือกแล้วครูบอกแล้วว่าถ้าสมมติสองซี่กันมันสมมาตรกันไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องคิดอะไรมากมันแรงตึงเชือกเท่ากันแน่ๆอันนี้ก็คือแรงตึงเชือก T อันนี้ก็แรงตึงเชือก T มีแรงกี่แรงที่เขียนเนี่ย แรงทั้งหมดในรูปนั้นมีกี่แรง
สาม
3แรงตรงไหนมั่งก็แรงลงข้างล่าง100 นิวตัน
ใช่หนึ่งอัน
แรงของเชือกเส้นทางซ้าย แรงตึงเชือก T แรงในเชือกเส้นทางขวา มีอยู่3แรงนะแต่ครูไม่ได้บอกว่ามีกี่ค่านะครูบอกว่ามีแรงในโจทย์นี้กี่แรงมีอยู่3แรง
อ่า
แล้วแรงที่มันไม่อยู่ในร่องในรอยอ่ะ คือแรงดึงเชือกทั้งคู่นี่แหละ
อืม
เพราะมันไม่ได้อยู่ในแกน ไม่ใช่ในแกนตั้งไม่ใช่แกนนอนถูกปะแต่ว่าเราควรจะแตกแรงไอ้ตัวนี้แหละ ของตัวเนี้ย เวลาแตกแรงเนี่ย ให้มองเป็นสี่เหลี่ยมนะ ให้มองเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย เวลาแตกออกมาเสร็จปุ๊บมันก็ได้เป็นอย่างนี้ไง กับอย่างนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครูใช้สีแรก ส่วนแบบนี้ก็ลงมาแบบนี้ ลงมาแบบนี้ คือลงมาทางนี้ลงมาดิ่งๆแล้วก็ไปทางด้านข้างแบบตรงๆแบบเนี้ย ขนาดของเจ้าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย มีขนาดเท่าไหร่ เริ่มต้นเขียนแรงตัวเนี้ยด้วยอะไรเอ่ย ครูดูฝั่งซ้ายมือ ตัวไหนที่ไม่อยู่ในร่องในรอย ตัวนี้ถูกไหม
อ่าอ่าทีใช่
เรากำลังดูตัวทีตัวนี้ถูกป่ะ
ใช่
เรากำลังจะทำอะไรกับมันเนี่ย
แตกแรง
เรากำลังจะแตกแรงเรากำลังจะแตกแรงตัวแรงที
อ่า
แสดงว่าไอ้ตัวแรงตรงเนี้ยมันก็ต้องเริ่มต้นด้วย T
ที
ตัวเนี้ยต้องมาก่อน ไซน์หรือคอส
อ๋อ
คอสไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดเราดูยังไงถึงเป็นคอส ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะ
เฮ้ย
เข้าคอร์ส ออกไซน์
ออกทราย
ไอ้ตรงเนี้ยคอสหรือไซน์
ก็คอ
เข้าคอร์ส
นั่นแหละ ฉะนั้นตรงนี้เป็นคอส ฉะนั้นอีกการหนึ่งก็ต้องเป็นไซน์ถูกไหม
ครูทักทีก็เป๋ทีอะครู
งั้นแก้ตัวทางขวามือ ตรงนี้จะเขียนอะไรดี
คอส
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
ทราย
ทรายเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะ
ตัวแรกมันหายไปไหน
ที
เอ
อ๋อ
อใช่ ตัวนี้อย่าหายดิ
จังไหนเนาะ
อย่าไปเพ่งไซน์กับคอสไอ้ตัวนี้อย่าหาย อ่ะตกลงไซน์หรือคอส
คอส
คอส
หนูรู้ว่า ก็ อ๋อ
เขาไม่ได้บอกมุมอะไรมาก็เซตาไปถ้าตรงนี้ทางนี้ตรงนี้อันนึงเป็นคอสอีกอันนึงก็ต้องเป็นไซน์แหละ
อืมอืม
จริงๆปกติมันจะเป็นเบอร์1กับเบอร์2
อืม
ถ้าเป็นปกตินะแต่นี้เขาให้มาเป็นทีไปแล้วอ่ะถ้าปกติก็จะเริ่มต้นได้อย่างนี้ก่อน ก็แรงทางซ้ายต้องเท่ากับแรงที่ไปทางขวาซึ่ง ปรากฏหน้าตามันเหมือนกันก็เลยไม่มีปัญหาอะไร นะตัดคอสตัดคอสคือ t ก็เท่ากับ t ก็ปกติ ฝั่งที่ครูเขียนตรงเนี้ยมันจะมีความสำคัญอย่างมากถ้ามุมสองอันนี้มันไม่เท่ากัน ตรงนี้จะสำคัญเลยแหละ
อืม
ทีนี้ คำว่าซิกมา y แรงในแนวแกน y นี่แรงในแนวนอนหรือแรงในแนวตั้ง
แรงในแนวตั้ง
ในแนวตั้ง
ในแนวตั้งที่ในแนวตั้งก็คือถ้ามันเป็นแรงลับในแนวตั้งหรือแรงลับในแนวแกน y เป็นศูนย์ความหมายนะมันคือแรงขึ้นต้องเท่ากับแรงลง ไอ้ตรงเนี้ยมันคือแนวคิดมันคือแนวคิดแล้วแนวคิดเนี่ยมันจะพาให้เราไปมองแรงที่ชี้ขึ้น เฮ้ยก็แรงที่ชี้ขึ้นมันคือตัวไหนอ่ะก็มองที่แรงที่มันลูกศรมันชี้ขึ้นอ่ะมีกี่ตัว แรงที่ชี้ขึ้นลูกศรที่ชี้ขึ้นมีกี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
มีกี่เส้นมีกี่เส้นแรงที่ชี้ขึ้นมีกี่เส้น
สอง
สองเส้นก็คือสองตัว
โอเค
เพียงแต่ว่าสองตัวนั้นมันค่าเดียวกัน
อืมฮึอืมฮึ
ถ้าเราไม่มีลูกศรสองอันเราก็ต้องมีค่าสองอันมาบวกกัน
อืม อืมฮึ
ฉะนั้นนี่ก็จะเป็นไอ้ลูกศรชี้ขึ้นมีสองอันมันก็คือ t sin เซตาสีชมพูอันหนึ่งกับ t sin เซตาสีน้ำเงินอันหนึ่งแล้วมันมีสองตัวสองตัวนั้นต้อง
อืม
บวกกันเพราะมันไปทางเดียวกัน แล้วก็ฝั่งขวามือก็คือแรงที่ชี้ลงแรงที่ชี้ลงก็คือตัวลูกศรที่ชี้ลงแล้วมันมีขนาด100ก็ใส่มาอย่างนี้
อืม
ทีนี้ว่านี่ t sin เซตากับ t sin เซตาค่าเดียวกันเลยถ้ามาบวกกันทำไงเอา2คู่เลยถูกไหม ก็เป็น 2t แล้วก็ sin เซตาเท่ากับ100ปัญหาเกิด เซตาเป็นมุมอะไรก็ไม่ได้บอก
อืม
แต่ตรง sin เซตาตรงเนี้ยมันต้องมีค่าตัวเลขมาใช้นะ ทีนี้ sin เซตาจะทำยังไง ให้ใช้สามเหลี่ยม ถ้าเขาไม่ได้บอกมุมมาต้องใช้พวก sin cos tan จากสามเหลี่ยม
อืม
ทีนี้เอามาสร้างสามเหลี่ยมครูดูจากตรงนี้นะ ดูจากตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืม
โอเค ขยายความจากตรงนี้มา เส้นเฉียงๆไอ้ตรงเนี้ยมันคือ5แล้วเส้นแนวนอนตรงเนี้ย
สอง
บอก
แต่เขาบอกเป็นลักษณะมา8
ใช่
ใช่
ถูกไหมมา8แต่ตรงเนี้ยมันครึ่งหนึ่งพอดีถูกป่ะแสดงว่าตรงนี้ 4เนี่ยมันมาอย่างนี้
มันก็เป็นสี่
อืม
แล้วตรงเนี้ยไอ้เนี้ย3ชัวร์แล้ว
อืม
ทีนี้มาดูคำว่า sin เซตา sin ไอ้ที่เราเคยท่องอ่ะ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดอ่ะ
อืม
ข้ามฉากชิดฉากแล้วก็ข้ามชิดอันแรกคือ sin
ซ้าย
อันที่2 คือ
คำสั่งคอร์ส
cos
คอส
อันที่3คือ tan นี่ที่เราท่องอ่ะ
แทน
อ่ะฮะ
ข้าม
ฉ
ฉาก
ฉาก
าก
แล้วก็
ชิดฉ
ชิด
ชิด
าก
ฉากข้าม
ฉาก
ข้ามชิด
ชิด
โอเคข้ามชิด ท่องให้มันคล่องปาก
คำถาม
แล้วก็เราก็จะรู้แล้วพอมาแล้วมันจะเรียงลำดับไอ้ตรงนี้คือใช่มันคือ sin cos แล้วก็
แล้วก็แทนใช่คอส
tan
คำถามคำถาม
ฉะนั้นน่ะข้ามทีนี้เราก็วิธีการก็คือเรายืนประจำอยู่ตรงมุมตรงนี้
จำ
อือฮึ
มุมอยู่ตรงไหนเรายืนตรงนั้นเลยแล้วมองไปตรงข้ามตรงข้ามก็มองไปตรงข้ามอยู่เนี่ยมองไปตรงข้ามเห็นเลข
ค่ะ สาม
3ฉากก็คือตรงข้ามมุมฉากเลข
อือฮึ เลข
ห้า
5ไอ้ตรงฉากคำว่าฉากคือตรงข้ามมุมฉากก็คือเลข 5นี่ไงได้แล้วไซน์เซตาเขาบอกใบมา
ก็ มา เท่ากับสามห้า
โอเคอันนี้ก็จะเป็น3ส่วน5อันนี้ก็มี2คูณอยู่กับ t คูณอยู่กับ3ส่วน5ทีนี้การย้ายข้างอันนี้จะกลายเป็นเอา2กับ3คูณกันเป็น6นะ จะกลายเป็น6ส่วน5ถูกปะพอเป็น6ส่วน5เนี่ยย้ายข้างไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นไปเป็น5ส่วน6 5ส่วน6ก็คือ500ส่วน6ทีนี้ก็จับหารกันเลย500หาร6 6 6 6 8 8 48เหลือ20 6 38เหลือ2แสดงว่าใส่จุดเติม0ก็เป็น20ไปเรื่อยๆ6 38เป็น2อีกแล้วแสดงว่ามันคำตอบมันก็คือ ประมาณ 83.33 นิวตัน เนี่ยคำตอบก็ได้แล้วว่า แรงตึงเชือก ประมาณ 83.33 นิวตัน อันนี้ไม่ได้บอกมวลมา แขวนวัตถุมวล m ด้วยเชือกเบาถ้าแรงตึงเชือกในเส้นเชือกแนวระคำว่าแนวระดับ แนวระดับมันคือ แนวราบแนวราบคือแกน x แกน x ก็คือตรงเนี้ยนี่ไง เขาบอกมาแล้วว่าแรงตึงเชือกตรงเนี้ยเท่ากับ60นี้บอกมาแล้วนะ บอกมาแล้ว จงหาน้ำหนักของวัตถุนั้นโอเคก็แสดงว่าที่เราไม่รู้เนี่ยแรงตัวนี้ไม่รู้ แรงตัวนี้ไม่รู้ โอเคแต่แรงตัวเนี้ยแรงตัวเนี้ยรู้
อืม อืม
เริ่มต้นยังไม่ต้องอะไรมาก ไอ้ตัวนี้ไม่รู้แต่ถ้าจะพูดถึงคำว่าเป็นแรงหรือน้ำหนักของวัตถุเนี่ยมันจะต้องเป็น mg ก็ค้างไว้ก่อน ไอ้ตัวนี้คือแรงตึงเชือกแรงตึงเชือกเขาให้เป็นเบอร์1ตามโจทย์นะ ตัวเนี้ยอยู่ไม่ถูกที่ถูกทาง เพราะมันเฉียงอยู่อ่ะเขาก็แตกมาทางนี้ เป็น T1 cos 60นี่ไงส่วนอันนี้ก็จะเป็น
อืม
T1 sin 60อย่าลืมนะถ้าตาแตกแรงคือเราแตกแรงแตกแรงอะไรตัวนั้นต้องมาก่อนแตกแรง
ใช่
T1 ก็ต้อง T1 มาก่อนแล้วค่อยตามด้วย cos กับ sin โอเค รูปมันมีครบแล้ว เอาทีนี้มาดูการคำนวณเริ่มต้นด้วยอะไร นี่ไง ซิกมา F ในแนวแกน x เป็นสูตรความหมายคือแรงซ้าย ต้องเท่ากับแรงขวา แล้วแรงซ้ายคือใครอ่ะ แรงซ้ายก็ดูทางซ้ายได้เลข60ถูกไหม
ใช่
60ตั้งไปเลยมันครูไม่เขียนว่า T2 นะแล้วมันมีตัวเลขไว้แล้วว่า60ไปเลย แล้วแรงทางขวาคือใครเนี่ย T1 cos 60ถูกไหม นี่60 T1 ก็คือ T1 cos 60คือ1ส่วน2แล้วเราเอา2ขึ้นไปคูณถูกไหม พอ2ขึ้นไปคูณที่เหลือ T1 เท่ากับ120นิวตันเนี่ยได้แล้วตัวหนึ่ง
อืม ครูอันนั้นตัวอะไรอ่ะ
นะ ตรงนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
คูณ
อืม อืม
อ๋อสายบน คือมันจะมีอยู่2แกนน่ะ2แกนแล้วก็แนวคิดของเราก็คือเขียนก่อนอ่ะแรงซ้ายเท่ากับแรงขวาแล้วก็ค้างตรงนั้นไว้ก่อนอ่ะ ค้างเนี่ยหลักสำคัญคืออยู่ตรงเนี้ย ได้คำตอบสำหรับ T1
โอ้โห
แต่เขาถามอะไรเขาถามหาน้ำหนักของวัตถุมันยังไม่จบไง เขาถามหาอะไรมันอยู่ในแนวไหนในแนวแกนไหนให้คิดอีกแกนหนึ่งก่อน
อืม
นะ แล้วก็มาแรงลัพธ์ในแนวแกน y ต้องเป็นศูนย์คือแรงขึ้น ต้องเท่ากับแรงลง แรงขึ้นคืออะไรแล้วก็ดูนี่ไง แรงขึ้นก็เขียนไปก่อนนะ T1 sin 60แรงลงคือ mg นี่ แรงดึงเชือกเส้นที่1มีค่าเท่ากับ
120
120 sin 60มีค่าเท่ากับรูท3ส่วน2มวลคือคำถาม ค้างไว้ g คือ10เนี่ย ที่เหลือก็คิดเลขเอาสิ2กับ120ตัดกันได้
อืม
เดี๋ยว10ลงไปหารถูกไหม อันนี้ก็คือ60รูท3แล้ว10ลงไปหาร แบบนี้ก็0ตัด0ฉะนั้นมวลเท่ากับ6รูท3หน่วยเป็นมวลหน่วยเป็นกิโลกรัม
ตึงแค่
ฉะนั้นหลักสำคัญจริงๆนะหลักสำคัญจริงๆมันอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ตรงเนี้ย สำคัญก็คือบรรทัดที่3นั่นแหละบรรทัดที่3ต้องดูที่รูปเอา นะ
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสาม
บรรทัดที่ 2แค่สัญลักษณ์ว่าต้องดูตรงไหนแค่นั้นเอง ส่วนบรรทัดที่3ก็คือ ไปสนใจแรงที่รูปก่อน
ใช่
พอแรงที่รูปมันจบแล้วเนี่ยไอ้ตรงการคำนวณมันจะไม่ยุ่งเท่าไหร่ละ
วันครับ